สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ผมจะ แปะชื่อหน้า ผ้าห่อศพนะครับ ที่เชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญกันนะฮะพรุ่งนี้เช้านะครับ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่ เท่าไหร่วะ เจ็ด หก ห้าวันเสาร์ที่ห้ากุมภา เสาร์ห้า นะครับ ฤกษ์งามยามดีก็จะแปะชื่อหน้าซองนะครับผ้าห่อศพสำหรับท่านที่ร่วมทำบุญกับชานนท์มานะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะนำไปบริจาคให้กับอาสาสมัครมูลนิธิ ร่วมกตัญญู จังหวัดเพชรบูรณ์สาขาหล่มสักนะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดคำอธิษฐานแล้วก็ภาพหน้าซองเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปใน inbox ของแต่ละท่านเพราะว่าจำนวนไม่ได้เยอะนะครับประมาณสามสิบ ประมาณสามสิบท่านก็เดี๋ยวผมส่ง inbox ให้แต่ละท่านแล้วก็เดี๋ยวจะลงภาพที่หน้าเพจหน้าเฟซส่วนตัวแต่ว่าเดี๋ยวจะปิดปิดนามสกุลให้เพราะว่า หลายท่านไม่อยากให้เปิดเผยนะครับแต่ผมผมขอเป็นเปิดชื่อแล้วกันเนาะเพราะว่าอยากจะ ให้ หลายๆท่านได้ได้ ท่านที่ทำบุญบางท่านเขาอาจจะแบบไม่ประสงค์ออกนามอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็ขออนุญาตแปะชื่อหน้าซองเพื่อให้ เจ้ากรรมนายเวรเขาได้รับทราบรับรู้ว่ามีคนทำบุญมาให้นะอะไรนะอะไรอย่างนี้ ทำบุญมาให้นะอะไรอย่างนี้เออพูดผิดพูดถูกนะ <laughs> นะโอเคเดี๋ยววันนี้จะแปะชื่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปมอบให้กับพี่ๆอาสาสมัครที่หล่มสักกันนะครับ ตอนแรกตั้งใจจะ ไปปริ้นเป็นกระดาษแล้วก็เอามาแปะแต่ว่า เราไม่ได้ทำใน Word แล้วก็ไปที่ร้านไม่ได้เอาแฟลชไดรฟ์ไป ถ้าจะไปส่งเมลให้เขาดึงออกมาวางปริ้นอะไรมันจะยุ่งยากมันแค่แผ่นเดียวประมาณสามสิบรายชื่อก็เลยเดี๋ยวเขียนให้นะครับเดี๋ยวเขียนให้ทุกรายชื่อเลย นะฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เช้าวันอาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์นะครับ หลังจากที่ เรา เตรียมอุปกรณ์เตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วนะฮะตามที่ได้นัดกับพี่ๆอาสาสมัครร่วมกตัญญูไว้ นะครับที่หล่มสักนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปเพื่อเอาผ้าห่อศพและ อุปกรณ์ทำแผลไปมอบให้กับพี่ๆเขาไว้ได้ใช้ประโยชน์สำหรับ ผู้ล่วงลับแล้วก็ผู้ที่ได้รับ อุบัติเหตุ นะครับเวลามีแจ้งเหตุเวลาอะไรแล้วก็ใช้ อุปกรณ์ทำแผลชุดนี้ที่เราซื้อมานะครับโดยพี่ๆที่ร่วมบริจาคกันมาทำไมลิ้นรัว ที่พี่ที่บริจาคกันมาหลายๆท่านนะครับรวมทั้งผ้าห่อศพด้วยนะครับอ่ะตามไปเลยครับ ทำไมต้องไปแต่เช้า ไปรบกวนเขาหรือเปล่า เขาพักผ่อนไหม อ่า โทร คุยกับพี่เขาไว้แล้วนะครับ นัดกันไว้แล้วเนื่องจากว่าหนึ่งเรามีธุระที่จะต้องไปต่อ นะครับ สอง ไม่ไม่มีสอง <laughs> คือเรามีธุระต้องไปต่อเราก็เลยอ่าโอเคโทรหาพี่เขาเพราะเคยเคยไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยโทรหาพี่เขาว่าผมขอรบกวนมาเป็น เอ่อช่วงเช้าได้ไหม เขาบอกอ่าได้เลยครับมาเลยไม่ต้องเกรงใจบีบแตรเรียกได้เลยนะฮะก็เลยอ่าโอเคงั้นเราก็จะไม่เกรงใจนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ก็เกรงใจแต่ว่าเรามีธุระนะฮะต้องไปต่อเราก็ต้อง ไปแต่เช้า ตั้งใจไว้อย่างนี้ครับทุกคนคือ ถ้า มีโอกาสก็คือจริงๆทำบุญเรื่อยๆอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็เราก็ไม่ได้ไปลงโซเชียลโซเชียลเนาะแต่ว่ารอบนี้ หนักหนาสาหัสเหมือนกัน ในระดับหนึ่งนะไม่ได้ไม่ได้ว่าหนักแบบถึงขั้น admit นอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยคือไม้ไผ่บาดมือจนไม่สามารถที่จะทำงานหนักๆได้ เป็นระยะเวลา ช่วงทำแผลหนึ่งอาทิตย์และช่วงพักฟื้นหนึ่งเดือน คือทำได้ไหมมันทำได้แต่มันมันมันไม่เต็มที่มันจับมีดจับจอบจับอะไรได้ไม่เต็มที่เวลาจับต้องง้างนิ้วกลางออกเพราะว่ามันเป็นแผลอะไรประมาณนี้ นะครับซึ่ง โดนครั้งนี้เนี่ยคือเราระวังอยู่แล้วแต่ว่าอุบัติเหตุแล้วเนาะเราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดถึงแม้ว่าเราว่าเราจะระวังลิ้นรวยแล้วถึงแม้ว่าเราจะระวังตัวมากแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ณวันนี้ถามว่า เข้าที่หรือยัง อู้ดวงอาทิตย์ขึ้นตรงกลางถนนสวยมากเลยไม่ได้กลับกล้อง การรับแสงถูกล็อก อ่าณวันนี้เนื้อใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนี่นะครับอันที่ขอบขอบนี่จะเป็น เนื้อตายกำลังแห้งโดนน้ำมันก็จะเปื่อยออกเรื่อยๆไม่ได้ไม่ได้หยาบไม่ได้นี่นะ <laughs> ไม่ได้ยกแบบนี้อันนี้ยกให้ดูตรงนี้นี่คือเนื้อใหม่มันขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาเต็มแล้วแต่มันยังเป็นเนื้ออ่อนเวลาโดนอะไรจับทิ่ม โดนอะไรทิ่มมันก็จะยังรู้สึกแบบเสียวๆอยู่นะครับแต่ว่างอมืออะไรได้หมดแล้ว นะฮะซึ่ง มันเป็นที่มาของการ อยากจะทำบุญใหญ่ในครั้งนี้แล้วก็ไหนๆก็จะไปละก็เลยเชิญชวนเพื่อนๆเพื่อมาร่วมทำบุญด้วยกัน นะฮะซึ่งหลายท่านก็ ทำ ชุดใหญ่เหมือนกันเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลา <coughs> ไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญปิดเสียงก่อน ไม่ได้เปิดแอร์แล้วเปิดพัดลมเอ้ยเปิดหน้าต่างกระจกนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็น อ่า หลายๆท่านที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพนะครับไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญ พอเห็นโอกาสแบบนี้ก็เลย อ่ะทำบุญออนไลน์ ฝากไปทำบุญเราก็ส่งคำถวายผ้าห่อศพไปให้เขาอธิษฐานแล้วก็เราก็นำไปมอบต่อ ประมาณนี้นะครับซึ่ง เราอยู่ตรงนี้เราสะดวกนะครับในอนาคตถ้าใคร อยากจะให้ เป็นสะพานบุญแบบนี้อีกก็ติดต่อมาได้เรื่อยๆนะครับ สะดวกตลอดเวลา นะฮะอาจจะไม่ได้ทำประจำอาจจะไม่ได้ทำแบบบ่อย แต่ถ้ามีใครฝากมาอ่าผมก็จะทำไปด้วยก็ก็ดีเหมือนกันจะได้ทำไปพร้อมกันนะครับ ส่วนวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาผ้าห่อศพตัวนี้ นะครับชุดนี้ประมาณสามสิบชุดนะครับไปมอบให้กับพี่ๆอาสาสมัครเขาไว้ได้ใช้ สำหรับห่อศพ เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเวลามีผู้เสียชีวิตนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าอาจจะเป็นวัดเป็นโรงพยาบาลนะฮะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ
เสมอมนเช่นกลัดบัคหนึ่งต่อหนึ่ง กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเอซีมิลานบุกชนะอินเตอร์มิลานสองต่อหนึ่ง ฟิออเรนติ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ถึงแล้วนะครับถึงจุด เขาเรียกจุด จุดหล่มสักนะฮะร่วมกตัญญูจุดหล่มสักนะครับตอนนี้โอ้มี ถวายโลงศพด้วย ไม่รู้พี่เขาตื่นกันหรือยัง ขออนุญาต บีบแตร พี่เขาบอกว่าบีบแตรเรียกได้เลยไม่ต้องเกรงใจ <laughs> ดับเครื่องรถดีกว่า ไม่เจอใครนะฮะ ก็เลยขออนุญาตวางไว้เลย เพราะว่า ก็เราเอามา ร่วมทำบุญแล้ว อ่า เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับทุกคนแต่ว่า <laughs> เราไม่เจอ พี่ๆเขา นะฮะ เนื่องจากว่า หมาที่ไหนเห่า อ๋อเห่าคนตกปลา คือไม่เจอพี่ๆเขานะครับ เอ่อเนื่องจากประตู ล็อกโซ่อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเห็นเมื่อวานคุยกันแล้วแหละไม่เป็นไรพี่เขารับทราบแล้วว่าเราจะเอามาให้นะครับ ก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆที่ร่วมทำบุญแล้วก็อยากจะทำแต่ยังไม่พร้อมนะฮะก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้ามาร่วมทำบุญกันนะครับ